มีคนถามผมว่า มาซ่าตอนแก่แล้วกล้าเหรอที่จะไปชายแดน ผมบอกบอกตรงนี้นะฮะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ได้กลัวเลย พอตายครั้งเดียว เมื่อไหร่ บอกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตผมไม่ได้ท้านะแต่ถ้าเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนี่เจอกัน ทุกที่ทุกเวลาทุกโอกาสด้วย ท้าตรงนี้เลย วันนี้ผมอยากฝากความถึง เพื่อนๆอดีต นักศึกษารามคำแหงผมไม่ทราบว่าที่นี่มีอดีตนักศึกษารามคำแหงกี่คนครับยกยกมือให้ผมดูหน่อยดิฮะ โอเคครับ ผมเป็นอดีตนักศึกษารามคำแหงเข้าป่าตอนหกตุลาคมนะฮะ คนคงรู้ว่าว่าทำไมต้องเข้าป่านะครับแต่นั่นคืออดีตแต่นั่นคืออดีตแต่วันนี้นี่ผมอยากจะพูดเรื่องที่กำลัง เป็นฮอตอิชชูที่จะมาพูดกันเรื่องคือ เอ็ม โอ ยู นะครับสองฉบับนี้ เอ็ม โอ ยู นี่คือบันทึกความช่วยจำนะฮะมันไม่ใช่สัญญา มันยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ และที่สำคัญคือว่า เราก็ไม่เคยได้ไปยอมรับ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ เพราะมันก่อให้เกิดความเสียหาย ตีความสั้นๆ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม คุยกันเรื่องทางบก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ คุยกันเรื่องทางน้ำนะเอาสั้นๆพอ ความหมายง่ายๆตอนนี้สิ่งที่กัมพูชาต้องการลากเราลงไปเพื่อจะไปคลุกฝุ่นกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของผลประโยชน์ นะครับเรื่องผลประโยชน์ แต่วันนี้มันมี hot issue มาอีกเรื่องนึงคือเรื่องที่บ้านหนองจาน บ้านหนองจานที่สระแก้วบ้านหนองจานในอดีตก็เป็นเขตพื้นที่การสู้รบ ของเขตงานอีสานใต้เหมือนกันสมัยที่กัมพูสมัยที่ทหารเวียดนามบุกรุกขึ้นมาพื้นแผ่นดินไทย ทหารป่าจำนวนมากก็ก็อยู่ตรงนี้ก็รบกับทหารเวียดนามก่อนที่ทหารกองทัพบกจะเข้าไป เราสู้อยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วผมบอกได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของไทย ผมลงไปกับวีระสมัยนั้นนะครับวีระนี่สมัยเรียนสื่อเขาเป็นรุ่นน้องผมนะฮะ แล้วเราก็ไปทำงานเครือข่ายต้านคอร์รัปชันด้วยกัน แต่ตอนนั้นที่ทำงานผมยังรับราชการอยู่ แต่วันที่วีระถูกจับอยู่ฝั่งเขมร ผมขึ้นรักษาการอยู่สามปีแต่ความที่เป็นข้าราชการผมพูดอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันมีบวกลบกับชีวิตการทำงานราชการแต่ผมไปเยี่ยมวีระจนถึง คุกที่ต่างประเทศที่เขมร จึงได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาจึงได้เห็นสิ่งที่ทำ แล้วผมก็รู้แต่วันนั้นเป็นต้นมาว่าอะไรเกิดขึ้นที่ชายแดน ฉะนั้นป่วยการที่กองทัพภาคที่หนึ่ง จะมาพูดเลยสมัยนั้นวีระพูดแบบนี้แต่ไม่มีน้ำหนัก สื่อมวลชนก็ไม่ให้ความสนใจ รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยไม่สนไม่ให้ความสนใจ ที่มันน่าแปลกคือคนไทยเนี่ยนะมันเป็นคนใจดีแต่ไหนแต่ไร มองโลกแง่ดีมาตลอด มันต่างกับเขมร เขมรนี่ได้คืบเอาศอก เราเนี่ยเข้ามาอยู่บ้านหนองจานเดิมมันก็คือค่ายศูนย์อพยพ ในอดีตผมเคยช่วยทหารเขมรแดงที่สู้รบกันแล้วบาดเจ็บสาหัส ที่ช่องบก เอามารักษาตัวอยู่เป็นปีเพราะเขาถูกระเบิดของพวกของพวกเวียดนาม พอรักษาตัวจนหายก็เอามาส่ง มาส่งที่หนองจานนี่แหละให้เขาเข้าศูนย์อพยพไป พื้นที่บ้านหนองจานคือพื้นที่ของประเทศไทยชัดเจนมากมาย เป็นพื้นที่มากมายกว่าที่เด็กคนเมื่อวันซืนที่ออกมาร้องห่มร้องไห้ว่าเป็นพื้นที่บ้านเขา คือเราปล่อยเขาอยู่จนเขาเข้าใจว่าเป็นบ้านของเขา อันนี้ ก็ไม่สามารถโทษคนกัมพูชาได้เต็มปากเต็มคำเป็นเพราะเราทำตัวเป็นม้าอารี เป็นชาวนาที่คอยอุ้มชูงูเห่ามาตลอด จนวันที่เขาแข็งแรงเขาก็แว้งเขาก็กัด สิ่งที่วีระพูดวันนี้เมื่อก่อนไม่เคยเป็นข่าว นักข่าวไม่เคยสนใจรัฐไม่เคยให้ความสำคัญแต่วันนี้วันที่เรื่องจริงเกิดขึ้นมาสิ่งที่วีระพูดขึ้นมามันจึงเป็นประเด็นแล้วทุกคนให้ความสนใจ ผมไม่เคยสงสัยในทหารชั้นผู้น้อยไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่หนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ผมไม่เคยสงสัย แต่ผมสงสัยทหารชั้นผู้ใหญ่บางคนไม่ทุกคน โดยเฉพาะบุรพาพยัคฆ์ ผมเคย ต้องมารับผิดชอบตัวเขตนี้ผมจะรู้ว่าทหาร บุรพาพยัคฆ์ก่อนจะเป็นบุรพาพยัคฆ์ก็มีทหารพวก ทหารประชาธิปไตยที่เรียกว่าระวีบรรเพ็ญอยู่ก่อนใครเคยได้ยินชื่อเขาว่าทหารประชาธิปไตยบ้าง มีทหารประชาธิปไตยต่อมาก็มีอย่างเติร์ก แล้วจึงค่อยพัฒนามาเป็นบุรพาพยัคฆ์อะไรต่างๆนี้เป็นต้น ทั้งหมดนั้นผ่องถ่ายอำนาจกันมาอย่าบอกว่าไม่มีผลประโยชน์นะ ผมอยู่ที่ป่าแถวนั้นแควระบมศรียัดผมอยู่ตรงนั้น พรรคคอมมิวนิสต์ไทยขยายงานมาจนถึงเขตนี้เราเรียกเขตงานนะว่าสี่ศูนย์สี่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อตัดไม้ทำลายป่าไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลต่างๆล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้ การคุ้มครองของคนในเครื่องแบบทั้งสิ้นและนี่คือความจริง เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้สิ่งที่เรามาวันนี้คือหนึ่ง รัฐบาล วันนี้แค่มาพิจารณาเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้วเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมี เอ็ม โอ ยู ในนี้เพราะเราไม่เคยยอมรับการมีอยู่ของ เอ็ม โอ ยู ฉะนั้น เราต้องถอนมันออกไป โดยไม่ต้องแทบจะไม่ต้องพิจารณาเพราะถ้าเราพิจารณาเท่ากับเรายอมรับความมีอยู่ของ เอ็ม โอ ยู ฉะนั้นเราไม่เอาทั้งสองฉบับ แล้ว เงื่อนไขกติกาใหม่ค่อยมาคุยกันทีหลังหลังจากเสร็จสงครามขอบคุณครับ